อยู่คนเดียวก็ไม่เลวเท่าไร แค่ใช้หัวใจบอกรักตัวเองบ่อยๆ ถ้าเหงาค่อยพิมพ์บอกรักลอยๆแต่อยู่ดีๆเธอก็เดินเข้ามา ดึกแล้วยังคอยโทรหาพูดว่าฝันดี วันนี้ฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมต่อไป สายตาที่ใช้เพื่อมองกัน หัวใจที่ฉันนั้นมีเธอ รู้บ้างหรือเปล่าฉันไม่ชิน
มาแล้วนะคะเสียงนี้อยู่ในสายกับเราด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเว้ยปรบมือสิปรบมือ <laughs> แป่วมาเลยทีเดียวนะเนี่ย สวัสดีพัชชาด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้ phone-in ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าคลุกคลักนิดหน่อย ใช่ไหมที่กรุงเทพ
ค่ะ แต่ว่าได้ยินเสียงชัดเจนดีค่ะแต่ว่าตอนนี้พัชชายังอยู่บนทางด่วนอยู่เลย
ฝน อือหือ
เหมือนลานจอดรถเลยตอนนี้
รถติดมากอันเนื่องมาจากฝนตกน้ำท่วมเป็นบางที่ด้วยใช่ไหมคะยังไงก็ค่อยเดินทางเนาะก็เขาเรียกว่าอะไรโฟนในรถกันไปกันละกันวันนี้
ใช่ ฝนตกน้ำท่วม ค่ะใช่ค่ะ ก็ตอนแรกว่าจะเอาเรือยอชต์ที่บ้านออกมาแล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ขนาดนั้นเลยยังไงก็
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ายังมีอีกหลายๆคลื่นเลยทีเดียวใช่ไหมรอพัชชาอยู่
สู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะเดี๋ยวเกริ่นไปก่อนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ AF Reunion Concert โหย
โอ้ เล่าให้ฟังหน่อยไม่ได้ไปดูใครที่พลาดไปเนี่ยเล่าให้อิจฉานิดนึงแล้ว
ขนลุกกราวเกลียวตลอดเวลาจริง
ทำอะไรคะปวดท้องเหรอ
ไม่ใช่เขาเปิดแอร์เย็น
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เป็นบรรยากาศว่าอบอุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือแม้แต่ตัวพัดเองเนี่ย
อืม
ที่ก็ขึ้นคอนเสิร์ตรวมกับ รุ่นต่างๆมาหลายทีแล้วแต่ว่าคราวนี้มันยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆ แล้วก็ได้หลากหลายอารมณ์มากจริงๆค่ะแต่ละโชว์ก็จะแบบมีความหลากหลาย
อืม
แล้วก็มีจุดโดดเด่นเป็นของตัวเอง ซึ่งแบบพัดเองพัดก็แบบคือมันสนุกมันสนุกนอกจากเราไปซ้อมสนุกเราเจอเพื่อนๆสนุก
ค่ะ
เราได้เจอคนดูสนุก เราได้ทำโชว์ในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วสนุก เราดู
อืม
พ่อแม่น้องทุกๆคนเขาสนุกด้วยกันแค่นี้ก็สนุกมากแล้วอะเอาจริง
มีความสุขใช่ไหมคะโอ้เรียกว่าเต็มอิ่มหลายๆคนกลับไปเรียกว่าได้ความสุขกันเต็มที่เลยหายคิดถึงด้วยสำหรับใครที่แบบว่าคิดถึงมาตั้งแต่รุ่นแรกๆอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ค่ะ ค่ะคุ้มสุดอะไรสุดจริงๆ คือว่านธนกฤษเขาพูดเอาไว้ว่า ซื้อบัตรคอนเสิร์ต
อืม
Reunion ครั้งนี้เนี่ยค่าตั๋วเนี่ยเฉลี่ยศิลปินต่อคนนี่ถูกกว่าค่าหมูกระทะอีกนะคะ
<laughs> จริงจริง <laughs> เรียกว่าเยอะมาก
ซึ่งก็แบบก็จริงนะ
อืมจริง
ซึ่ง100 กว่าคนค่ะสนุกมากค่ะ
คุ้มมากๆนะคะเรียกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อบอุ่นและตอนนี้ก็
ค่ะ
AF12 ก็มาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ไวมากเจ้าแม่ อย่างพัชชา <laughs> <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้รุ่นอะไรรุ่นแบบว่ารุ่นเหลนแล้วนะรุ่นหลานเลยขนาดนั้นเลย
โอ้โหนับไม่ถูกแล้วนะถ้าสมมุติว่า เป็นบรรพบุรุษจริงๆนี่
อืม
พัดลูกพัดน่าจะซีดแล้วน่าจะเป็นสีเปีย
ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นพัชชาก็ยังแบบว่าเป็น คุณภาพอยู่เรื่อยๆมีงานอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างนี้เรียกว่าเป็นต้นแบบเป็นไอดอลดีๆให้สำหรับน้องๆรุ่นหลังๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่วันนี้ก็เลยแบบว่า มีซิงเกิลใหม่นี่เห็นไหมการันตีคุณภาพว่าไม่ได้ไป่ไหนนี่เขามีมาตลอดเออ
นี ค่ะ
หลายคนรอคอยวันนี้มีเพลงน่ารักน่ารักมาฝากด้วย เมื่อสักครู่ได้ฟังนิด
ใช่ค่ะเมื่อกี้ได้ฟังกันไป
นี่ได้ฟังนิดนึงอ่ะพูดถึงเพลงนี้หน่อยชื่อเพลงว่า
ใช่ ไม่ชินแต่ชอบค่ะ
ทำไมถึงไม่ชิน
ก็ ไม่ชินจริงๆอ้าวหลายๆคนก็จะไม่ชินนะพัดว่าฟังเพลงนี้แล้วบอกอ้าวพัชชาร้องเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เอ๊ะปกติพัชชาจะร้องแต่เพลงแบบช้าๆซึ้งๆไม่ก็
อือหือ โชว์พลังนิดนึงเออ
เศร้า ใช่เวียงวือกันไปอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ เพลงนี้ออกแนวน่ารัก
แต่ว่าคราวนี้ใช่สดใสบ้างค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าก็ร้องเพลงเศร้ามาหลายปีแล้วเนาะก็เปลี่ยนแนวบ้างแล้วก็
อือหือ
พอบอกว่าเอ้ย พัชชาจะมาร้องเพลงแบบ happy happy เหรอไอตัวนักร้องเองก็ยังไม่ชินเลยค่ะก็คล้ายๆกับอารมณ์เพลงนี้เหมือนกันว่าไม่ชินแต่ว่าชอบ
ก็ชอบนิดนึงก็เข้ากับแบบว่าตอนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นอารมณ์ส่วนตัวไหม
ค่ะ มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างคนเราจะมาเศร้าตลอดเวลาไม่ได้นะเดี๋ยวอายุสั้น
เออ นะก็เริ่มปรับตัวแล้วต้องให้มันชินบ้างอะไรบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก็มีสิ่งแปลกใหม่มาอยู่ตลอดค่ะดีค่ะสนุก
อือหือ เป็นการทำงานที่แบบว่าแตกต่างไปกว่าเดิมอย่างที่บอกมันยากหรือว่ามันง่ายกว่าเดิมหรือมันชิลๆสบายยังไงคะ
อ๋อสำหรับพัดแล้วพัดรู้สึกว่า เพลงเร็วยากกว่านะคะคือ
อือฮะ
อย่างเพลงช้าเนี่ยเรา ถนัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเวลาเราแบบจูนหรือว่าเวลาเราใช้เทคนิคการร้องอะไรเงี้ยก็ยังจะพอจะเข้าทางมากกว่า
ค่ะ
แต่พอมาเป็นเพลงเร็วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสไตล์เนี่ย
อืม
ก็ต้องมาปรับวิธีร้องกันใหม่ซ้อมอัด demo หลายรอบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่โอเคสักทีไม่โอเคสักทีอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า
พยายามทำออกมาจนกว่าแบบจะได้ในจุดที่กำลังดีเพราะว่าอย่างตอนแรกๆเนี่ยพัชชาชอบแบบสาดพลังพ่นไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
แต่แล้วพอเวลามาร้องเพลงแบบโอ๊ยสดใสชีวิตดีร่าเริงเป็นสีชมพูแล้วมันกลายเป็นแบบ
มันก็ไม่ใช่เนาะเออ
ยังดูโหดอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องปรับวิธีร้องเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะเสียงสูงมากนะเพลงนี้ถึงจะฟังสบายๆแต่ก็แอบสูงปี๊ดอยู่
ค่ะ ก็ต้องทำละลาไปนะคะต้องทำหน้ามีความสุขดูเหมือนร้องไม่ยาก
ใช่ ร้องไปยิ้มไปฟังไปก็ยิ้มไปด้วยอะไรอย่างนี้โอ้ประมาณนี้ได้ใครมาดูแลเรื่องของเพลงให้คะเพลงนี้
ค่ะ เก๊กไว้ค่ะเก๊กไว้ ซิงเกิลนี้ค่ะก็เป็นว่านไฉค่ะ AF5 ซึ่งร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้ว
ควันฉายเออ
แล้วก็เป็นน้องสนิทด้วยเป็นนักล่าฝันคนหนึ่งที่สนิทกันเห็นกันมาตั้งแต่น้องออกจากบ้านนะคะ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
พัฒนาฝีมือ ตัวเองจนมาเป็นโปรดิวเซอร์จนทุกวันนี้กลายมาเป็นดูแลพี่แล้วอ่ะ
อืมเรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจไหมก็ได้อยู่นะ
เก่งมาก ก็เป็นซิงเกิลที่3แล้วค่ะ ที่เคยทำงานร่วมกันก็รู้สึกว่าแบบเข้าทางนี้แล้วว่านก็ว่านเองกับพัดเนี่ย
ใช่ไหม อืม
ว่านไฉกับพัชชาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ match กันก็คือมันมีความวาไรตี้อยู่ในตัวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพราะว่า ว่านไฉเองก็ทำงานให้กับศิลปินหลายๆแนว
ค่ะ
แล้วก็พัดเองพัดก็ชอบร้องเพลงอะไรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน feel ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
อือหืออือหือ ก็เลยเข้าทำงาน
ค่ะก็เลยแบบ match เลย
ได้สบายนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะพูดถึงเพลงนี้อย่างที่บอกเป็นมุมมองบวกบวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
MV ก็เลยออกมาแบบน่ารักมากๆใช่ไหมใครยังไม่เคยชมไหนไหนบอกให้เขาฟังนิดนึงว่าเนื้อหามันเป็นยังไงได้ใครมาเล่นด้วยเพลงนี้
ได้เทย่าโรเจอร์ค่ะ
โอ้น่ารัก
โอ้โห
ทำไมไม่เล่นเองคะ
คือ ถึง นั่นแหละก็เพราะว่ามีคนสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้มาเล่น MV ให้เราไม่ต้องเล่นเองแล้วล่ะ
เออแล้วก็ยืนยิ้มยิ้มไป
ปล่อยให้เขาทำหน้าที่นี้ดีกว่า โอ้โหแบบล้านลามากจริงๆพัดดูเพราะแบบโอ้โหถ้ายิ้มแล้วโลกสดใสขนาดนี้พี่นอนอยู่บ้านไม่ถ่ายอะไรจริงด้วยแล้วค่ะพี่ดับ
นี่ <laughs> ขนาดนั้นดูแล้วก็อิจฉานะแบบว่าโอ๊ยอะไรจะน่ารักอะไรจะแบบว่าอย่างนี้รู้งี้แบบว่ายอมไม่ชินตั้งแต่แรกดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ นั่นสินะคะ
อะไรแบบนี้ถ้ามีความรักแล้วจะน่ารักขนาดนี้ใช่ไหมคะอบอุ่น
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องรีบค่ะเดี๋ยวต้องรีบ
ต้องรีบอะไรคะ
ต้องรีบหาบ้างค่ะ
<laughs> ต้องรีบ จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเผื่อจะแบบสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้จะดูเด็กลงอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ อืมเอาล่ะความรักทำให้เราดูแบบว่ามีความสุขมีแบบว่ารอยยิ้มอะไรแบบนี้นะคะใครที่
ค่ะ ค่ะ
อยากจะได้สัมผัสถึงอารมณ์แบบว่าชอบชอบแบบยังไม่ค่อยชินก็ลองติดตามเพราะเขาบอกว่าเพลงนี้นี่ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความรักหรือว่าอยู่ด้วยตัวเองคล้ายๆแบบเป็นผู้หญิงแกร่งๆมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอมามีความรักก็เลยแบบเปลี่ยนไปนิดนึง
ค่ะ
สำหรับมุมมอง
ค่ะก็คือมันเหมือนกับเล่าเรื่องราวต่อจาก เพลงเดิมๆที่พัดเคยร้องเอาไว้อย่างแบบ
อืม
ทนไม่พอเราไม่ไหวหรือโน่นนี่เลยที่รู้สึกว่าโอเคละฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองฉันดูแลตัวเองได้ฉันโอเคฉันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แบบโอเคฉันใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมีงานอดิเรกมีเพื่อนก็มีความสุขดีเลยก็เอ๊ะอยู่ดีๆก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้า
ค่ะ เออ
ไม่ชินซะแล้วอ่ะแต่ถามว่า
ชอบไหม
happy ไหมชอบไหมชอบสิคะ
ก็ชอบ ไอ้ <laughs> เข้ามาขนาดนี้ก็ชอบสิคะอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ก็ดูแลความรักกันไปมี
ค่ะ
ช่องทางดาวน์โหลดฝากแฟนๆของ Happy Time เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็ซิงเกิลนี้นะคะไม่ชินแต่ชอบค่ะอย่างแรกเลยก็ถ้าอยากฟังนะคะขอมาได้ทางนี้เลยหรือว่าอยากดูมิวสิกวิดีโอนะคะก็เข้าไปที่
อืม
YouTube ค่ะ Channel AF Fantasia นะคะเขียนติดกันหมดเลยค่ะแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทาง
ค่ะ
truemusic.com กับ iTunes ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคครบถ้วนนะคะสำหรับช่องทางแล้วหวังว่าเราคงจะได้ติดตามผลงานของพัชชาต่อๆไปนะคะนอกเหนือจากเพลงตอนนี้มีอะไรอีกไหมคะ
โอ้โห ก็ นอกเหนือจากซิงเกิลนะคะก็พัดมี
อือหือ
Pocket Book ออกมาจริงๆเขียนปีที่แล้วก็เขียนปีนี้ก็ยังเขียนอยู่ค่ะแต่ว่าเล่มนี้อ่านง่ายบริโภคง่ายจะบริโภคตามคนเขียนไปด้วยเพราะว่าเขียนเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อ่า ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ชื่อว่าใดๆในโลกล้วนอร่อยจัง
นี่โอ้โหแค่ชื่อนะ
รู้สึกชีวิตช่วงนี้ happy เนาะกินก็อร่อยนะร้องเพลงก็สนุกอะไรอย่างนี้
เออ นั่นน่ะสิ มีความสุข
ค่ะก็ลองอ่านดูก็คือเอาพูดง่ายๆสั้นๆเลยว่าถ้าสมมติว่าใครที่เจอกับปัญหาโลกแตกบ่อยๆว่าวันนี้ฉันจะกินอะไรดีไปซื้อเล่มนี้อ่านซะ
ชื่อว่าอะไรนะคะ ใดๆ
ใดๆในโลก
ล้วน
ล้วนอร่อยจัง
นี่ <laughs> โอเคแล้วเราจะติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณพัชชามากๆนะคะเดินทางปลอดภัยนะ
ดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือซิงเกิลใหม่อย่างที่บอกไปค่ะ ชื่อว่าไม่ชินแต่ชอบเอาลองฟังดูนะคะ น่ารักขนาดไหน
อยู่คนเดียวก็ไม่เลวเท่าไร แค่ใช้หัวใจบอกรักตัวเองบ่อยๆเธอเหงาคือพิมพ์บอกรักลอยๆแต่อยู่ดีๆเธอก็เดินเข้ามา ดึกแล้วยังคอยโทรหาพูดว่าฝันดี วันนี้ฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมต่อไปสายตาที่ใช้เพื่อมองกันหัวใจที่ฉันนั้นมีเธอรู้บ้างหรือเปล่าฉันไม่ชิน แต่ชอบที่วันนี้ไม่เหงาต่อไป ความรักมันคอยบอกว่าฉันมีเธออยู่ ไม่มีแล้วคำว่าเดียวดายชอบที่ตรงนี้มีเธอข้างกายจะร้ายหรือดีมีคนที่ยังเข้าใจ แม้ไม่ชินเท่าไรแต่ฉันรักเธอ โอ้ เก้าอี้ตรงข้ามที่มันเคยว่างเปล่ากินข้าวพร้อมเธอแบบนี้ฉันอารมณ์ดี หลงรักบรรยากาศตรงนี้เพราะมีเราอยากจะพ้นช่วงเวลาพร้อมกันแค่ขอมีเธอกับฉันอย่างนี้นานๆจะได้ไหมช่วยเป็นความเคยชินให้กันและกันแค่นั้นก็พอสายตาที่ใช้เพื่อมองกันหัวใจที่ฉันนั้นมีเธอรู้บ้างหรือเปล่ ฉันไม่ชิน แต่ชอบที่วันนี้ไม่เหงาต่อไป ความรักมันคอยบอกว่าฉันมีเธออยู่ ไม่มีแล้วคำว่าเดียวดายชอบที่ตรงนี้มีเธอข้างกายจะร้ายหรือดีมีคนที่ยังเข้าใจ แม้ไม่ชินเท่าไรแต่ฉันรักเธอ
ชีวิตลำพังชีวิตผิดหวังกำลังจะผ่านพ้นไป ชีวิตจากนี้คงได้เวลาช่วยกันดูแลหัวใจขึ้นอยู่กับตัวฉันขึ้นอยู่กับตัวเธอ แล้วจะสร้างความรักที่มีรูปร่างหน้าตาออกมายังไง
แต่ชอบที่วันนี้ไม่เหงาต่อไป ความรักมันคอยบอกว่าฉันมีเธออยู่ ไม่มีแล้วคำว่าเดียวดายชอบที่ตรงนี้มีเธอข้างกายจะร้ายหรือดีมีคนที่ยังเข้าใจ และไม่ใช่เท่าไร ชอบที่วันนี้ไม่เหงาต่อไป ความรักมันคอยบอกว่าฉันมีเธออยู่ ไม่มีแล้วคำว่าเดียวดายชอบที่ตรงนี้มีเธอข้างกายจะร้ายหรือดีมีคนที่ยังเข้าใจ และไม่ใช่เท่าไรแต่ฉันรักเธอ
เป็นไงคะ ฟังแล้วยิ้มตามอย่างที่บอกไหมคะ เรียกว่าเป็นความรักมุมบวกๆนะ ไม่ชินแต่ชอบ ใครที่มีความรักเข้ามาอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าคงจะอบอุ่นใจ